สวัสดีครับสำหรับตอนนี้เรามาดู การใช้โปรแกรม vcdcutter กันครับ นี่ครับ เราก็เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับให้คุณใส่แผ่น vcd เข้าไปนะครับ เมื่อคุณใส่เรียบร้อยแล้วนะครับมาที่นี่ครับ ที่คำว่าไฟล์นะครับ แล้วก็เลือก Play vcd นะครับ รอแป๊บนะ ตอนนี้ไฟล์หนังก็จะเล่นไปเรื่อยๆนะครับ พอถึงช่วงที่คุณต้องการนะครับคุณก็เข้ามานะครับกด ปุ่มพัดนะครับ นะครับ ปุ่มพัดนะครับ แล้วก็เลื่อนมาจนถึงตรงนี้ครับ ที่มันจะบอกว่า Mark in ครับ แล้วเราก็ต้องการเล่นต่อนะครับต่อ กดพัดอีกทีหนึ่ง จนถึงช่วงที่คุณ ต้องการนะครับ สมมติคุณพอแค่นี้นะคุณก็เข้ามากดพัดอีกที ครับ แล้วก็มา mark out นะครับ mark out แล้วก็ step ที่สามนะครับ add to clip list นะครับ แล้วก็ save file ครับ step ที่สี่ โปรแกรมจะถามว่าเราต้องการเซฟไว้ที่ไหนนะครับ ตอนนี้ ขอเซฟไว้ที่ desktop desktop นะครับ ใส่ชื่ออะไรก็ได้ครับที่คุณต้องการ ผมใส่ศูนย์หนึ่งนะครับแล้วก็กดเซฟ แล้วก็ดูนะครับ พอไฟล์พอโหลดเสร็จแล้ว จะมีคำว่า ตรงนี้ครับ เขียนว่าคลิป โดนครับ มองไม่ค่อยเห็น ครับ ขั้นตอนการดูนะครับไฟล์จะอยู่ตรงนี้นะครับ ที่หน้า Desktop ศูนย์หนึ่งนะครับ การเปิดเราก็มาที่ไฟล์นะครับแล้วก็ Open นะครับ แล้วก็เลือก เราเซฟไว้ที่ Desktop นะครับแล้วก็เลือก ศูนย์หนึ่ง Open ครับ นี่คือไฟล์ที่เราตัดเสร็จแล้วครับ เท่านี้เองครับ ง่ายๆมากเลย คุณอยากจะตัดช่วงไหนก็ได้ตามต้องการนะครับ นะครับ ขอจบการสาธิตของโปรแกรม vcdcutter แค่นี้ครับ